สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ อ่าวันนี้นะคะเนาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ กันยายนนะคะเนาะ เป็นวันที่ป้าแตนนะคะ จัดโปรนะคะ แล้วก็วันนี้แนนไม่ได้เข้าไปบ้านป้าแตนเนาะวันนี้ลานะคะ วันนี้แอดมินแนนนะคะ ขอลาหนึ่งวันนะคะบอกว่าเพื่อที่จะ ไปฉีดวัคซีนนะคะ เข็มที่สองนะคะเนาะได้ นัดฉีดวัคซีนนะคะ เข็มที่สองวันนี้นะคะ ก็เลยแอดมินก็เลยได้ลาเนาะหนึ่งวันนะคะ และเป็นวันที่ป้าจัดโปรโมชั่นนะทุกคน เอฟ ซี แบบแอดมินก็เหลืออยู่สองคนเนาะเพราะว่า แนนลาไปแล้ว หัวหมุนนะคะเอฟเปียวโทรมาบอกว่าหัวหมุน สุดยอดนะคะทางอ่า ทางโทรศัพท์ที่เบอร์ที่แนนดูแลอ่ะก็มีเอ่อ เอฟ ซี นะคะ ลูกค้านะคะโทรมาโทรมาแบบตั้งแต่แนนขับรถออกไปจาก หมู่บ้านนะคะ เดินทางไปโรงพยาบาลอำเภอดงหลวงเนาะ ก็มีสายเข้านะคะ ก็รับบ้างนะคะ รับรับเรื่อยๆเนาะรับบ้างแล้วก็มี ออเดอร์เข้าเข้าเข้าอยู่นะคะเนาะแนนก็รับออเดอร์ด้านนอกช่วยช่วยแอดมินที่อยู่บ้านป้านะคะสองคนเพราะว่าตอนนี้ไอ้เปรี้ยวบอกว่า ทางไลน์แอดนั้นแนนก็จะไม่เข้าไปยุ่งเพราะว่ากลัวกลัวแบบว่ามันจะสับสนชุลมุนนะคะ ก็มีลูกค้าเนาะถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ว่าโปรมีอะไรเพราะแนนไม่เข้าไปไงทุกคนแนนก็เลยไม่รู้ พอ แนนมีเวลาว่างเนาะกลับมาถึงบ้านก็ประมาณบ่ายสองจะบ่ายสามแล้ว นะคะก็ทานข้าวอิ่มเอ่อทำงานบ้านเสร็จแล้วก็ ถามถามทางแอดมินนะคะวันนี้ป้าจัดโปรอะไรเนาะ ก็แจ้งลูกค้าไปนะคะ ว่ามีโปรนี้โปรนี้แต่โทรศัพท์นะคะสายเข้าแบบรัวมากตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณอ่าสี่โมงเย็นนะคะ ก็สายเข้าเรื่อยๆนะคะออเดอร์ก็เข้าเรื่อยๆนะคะ ก็ รับช่วยแอดมินด้านนอกนะคะ ถึงไม่ได้เข้าไปทำงานนะคะ ก็ช่วยอยู่นะคะ ว่างก็ช่วยนะคะ แต่วันนี้แบบฉีดวัคซีนมา แขนข้างนี้แบบ ลาลอยนะ แบบมันไม่มีแรงอะปวดแขนข้างนี้มาก แต่อาการนะคะเอ่อมี หลายคนที่เคยฉีดเข็มที่สองมาแล้วนะคะ เคยบอกว่าอาการมันจะ เอ่อน่าจะไม่สบายบ้างอะไรบ้างเป็นบางคนเนาะก็แล้วแต่ภูมิคุ้มกันของแต่ละคนนะคะ แต่แนนยังไม่รู้สึกอะไรนะคะเนาะรู้สึกแบบ เริ่มปวดปวดหัวนิดนึงแล้วก็ปวดแขนคือปวดมากขัด แบบปวดแบบ ปวดขัดแขนอะไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ายังไงนะคะ ก็ถือว่าปวด ฉีดปุ๊บก็ปวดปั๊บนะคะ แต่หลังจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงมันจะเริ่มออกฤทธิ์แบบ รู้สึกได้แรงว่า แขนเราอ่อนล้า ข้างที่ฉีดนะ แต่ข้างนี้ก็ใช้ได้ปกตินะคะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะ <laughs> ว่าเย็นนี้จะรอดหรือจะร่วงนะคะ ว่าจะโอเคหรือเปล่า ก็ไปกับแอดวิวนะคะแอดวิวแล้วก็เต๋อเนาะ ไปไปพร้อมกัน เพราะว่ารอบที่แล้วเราไปพร้อมกันหมอก็นัดพร้อมกันในรอบนี้นะคะ ส่วนแอดวิวนั้นได้ เอ่อกินยาพารานะคะ กินยากันไว้แล้วเนาะแอดวิวแอดวิวกินยากันไว้สองเม็ดนะทุกคน แต่แนนยังไม่นะ ยังไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ว่าขนเริ่มลุกแล้ว เริ่มหนาวแล้วนะคะ ขนเริ่ม เนี่ย อุ้ยขนลุก ขนเริ่มลุกแล้ว
กินยานั่นไว้
จะมีอาการยังไงนะคะ
เดี๋ยวก็ป่วยเหมือนเหมือนเราเข็มแรกกัน
ก็ แอดวิวเข็มแรกไม่รอดนะคะ แต่เข็มแรกของแนนคือชิลมาก ปวดแขนนิดๆนะคะ ปวดแขนนิดนึงแบบปวดนิดๆนะคะ แล้วก็ไม่เป็นไรแต่แอดวิวอะ เป็นไข้นะคุณไม่สบายในเข็มแรก แต่เข็มสองนี่แนนรู้สึกว่าเริ่มจะปวดหัวนะเพราะว่าเป็นด้วยแบบบรรยากาศมันแดดร้อนแล้วฝนมาตกด้วยเนาะแอดวิว เมื่อกี้ฝนตกแรงมาก แล้วฝนสาดมานะคะละอองฝนมันโดน เพราะว่าวันนี้เราก็ไปตากแดดมานะคะ แล้วก็มาโดนฝนเนาะ สภาพอาจจะ ร่างกายอาจจะปรับไม่ทันนะคะ ในด้านนี้ไม่อาจจะไม่ได้ป่วย กับวัคซีนจะป่วยกับอากาศนะคะ อ่ะก็ป้องกันไว้เนอะทุกคนเนาะ เราก็ได้ฉีดมาแล้วนะคะ เข็มที่สองนะคะแอสตราเซเนกาใช่ไหม
ไปแล้ว
อ่า เข็มแรกของเราก็ซิโนแวคนะคะ รอบที่แล้วเราไปประมาณต้นต้นเดือน อ่า แล้วก็รอบนี้นะคะ ฮะเราไปต้นเดือนไหม
สิ้นเดือนที่สามสิบมันมีในใบนัดอยู่
อ๋อ
อืม
อ่ะก็ผ่านไปสักสามอาทิตย์เนาะสามสัปดาห์แล้วหมอก็นัดไปเข็มที่สองค่ะ แล้วก็ อ่า ฉีดครบเอ่อสองเข็มแล้ว คุณหมอจะออกใบรับรองให้นะคะ ว่าเราฉีดครบแล้ว
ทราบแล้ว
อาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดอ่ะ ก็ใช้ใบนี้รับรองได้หรือว่าจะเข้าห้างอะไรประมาณนี้ถ้า ฟ้าแลบทุกคน ตกใจ อ่ะถ้าแบบว่าห้างที่ไหนแบบ ให้คนที่ฉีดวัคซีนเท่านั้นนะเข้าได้อะไรประมาณนี้เนาะก็ต้องเอ่อแสดงใบรับรองจากแพทย์ เนาะ แต่ส่วนมากก็อาจจะไม่ได้ใช้นะคะเห็นไหมเสียงฟ้าร้องเพราะว่าฝนตกตั้งแต่บ่ายสามโมงเกือบสี่โมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วเนาะให้ดู คึมๆเลยค่ะ ช่วงเช้าอะแดด ช่วงบ่ายมา ครึ้มฝนนะคะ ฝนตกคือ ร่างกายเราอะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะปรับทันไหมนะคะ
อ๋อ มันหักอยู่ตรงนี้
ไม่รู้ว่าจะป่วย ป่วยด้วยฤทธิ์ของวัคซีนหรือป่วยด้วยฤทธิ์ของสภาพอากาศแถวบ้านเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะจะรอดูตอนเย็นนี้ แต่ตัว อ๋อแขนเนี่ยร้อนร้อนร้อนตั้งแต่ฉีดวัคซีน รอบที่แล้วก็ร้อนไม่รู้เป็นไง สงสัยตื่นเต้นเจอคุณหมอ เจอคุณหมอแล้วหัวใจเต้นดึกๆดีแต่ความดันไม่สูงนะคะ ก็เลยฉีดได้
ต้องหมุนเข้าก่อนแล้วค่อยหมุนหัว
ก็ครบสองเข็มแล้วนะคะพรุ่งนี้ถ้า อาการโอเคยังไง เดี๋ยวจะไปทำงานตามปกตินะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ คิดถึงเพื่อนๆอยู่เหมือนกันอยากอยากจะช่วยอยู่นะคะ วันนี้เนาะอยากจะ ไปช่วยแอดมินทั้งสองคนนะ แต่ว่าเราก็อืมต้องทำตาม ต้องทำตามกฎเนาะ หมอนัดไปฉีดเราก็ได้ฉีดนะคะต้องไป ก็รอดูสภาพร่างกายเย็นนี้นะคะ ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะ เดี๋ยวยังไง คลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตอาการนะคะ หลังฉีด แอสตราเซเนกานะคะ เข็มที่สองของแอนแนนเองเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนอ่า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ ครีมบำรุงผิวหน้านะคะ ที พี Skin นะคะ แบรนด์ ที พี Skin ของลุงพลป้าแตนนะคะเนาะบริษัทมนโอมโฮมซับของเรานั่นเองนะคะ ก็สามารถนะคะอุดหนุนได้เลยนะคะอ่า ไลน์แอดนะคะ ช่องทางที่สะดวกและง่ายนะคะ ไลน์นะคะแอดนะคะ ที พี Skin Official นะคะ ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเบอร์โทรนะคะที่เอ่อ เอฟ ซี บางท่านที่เอ่อเห็นลุงไลฟ์เนาะ เห็นลุงไลฟ์สดนะคะ ก็โทรมาได้เลยตามที่ตามเบอร์ที่ลุงโชว์นะคะ หรือช่องทางการติดต่อทางเพจนะคะเนาะ TikTok Instagram นะคะ YouTube เนาะก็ทาง ที พี Skin นะคะ Official ทุก ทุกช่องทางเลยนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ ก็ติดตามได้นะคะ แล้วก็สามารถ สั่งสินค้าได้นะคะใน แอดนะคะ ที พี Skin Official นะคะ ที่สะดวกและง่ายที่สุดนะคะเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากอุดหนุนในนามช่องแนนกกอกด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้แอดมินทุกคนนะคะเนาะได้มีรายได้เสริมนะคะ รายได้เพิ่มนะคะ เพราะว่า อ่าถ้า เอฟ ซี นะคะ ได้เห็นเบื้องหลังการทำงานของแอดมินนี่คือ จะน่าสงสารแอดมินมากๆ อ่าเอาจริงๆแอดมินน่าสงสารมากๆนะ เพราะว่า มัน ทั้งทั้งรับออเดอร์นะคะ รับออเดอร์ตอบลูกค้าแล้วก็แพ็คของด้วยรอบแรกอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างแล้วรอดูรอบที่สองนะคะแล้วก็ปรับปรุงขึ้นมา เพราะรอบแรกนี่คือแบบ เยอะมากๆแล้วเราก็รีบร้อนนะคะ รีบเพราะว่าของมาวันนั้นแล้วเราก็แพ็ควันนั้นเลย เพราะว่าเป็นการเอ่อ โอนจองเนาะสำหรับลูกค้านะคะ อ่าแล้วถ้าผิดพลาดยังไงเราก็จะพยายามปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะน้องแอดมินก็จะพยายามปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ อยากจะให้รู้นะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะเนาะ เพราะเบื้องหลังการทำงานของแอดมินนะคะ ทุกคนนี่คือหัวฟูนะคะ บางวันก็รับออเดอร์ แบบดึกเลยนะคะเนาะได้ออเดอร์เข้ามาช่วงดึกๆทยอยเข้ามาเราก็รับออเดอร์ไว้นะคะเนาะ โอเค ก็อย่าลืมนะคะ ตามนั้นนะคะ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ อ่า ที พี Skin นะคะเนาะกระปุกละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ปลายทางนะคะ มีหนึ่งกระปุกเท่านั้นนะคะ ค่าส่งบวกเพิ่มห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะเนาะ เอฟ ซี ท่านไหนที่สะดวกโอนนะคะ ค่าส่งนะคะ กระปุกแรกสี่สิบบาท กระปุกต่อไปบวกแค่สิบบาทนะคะ ก็สามารถเอ่อ เข้ามาทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่ ไลน์ แอท ที พี Skin Official ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อุดหนุนในนามช่องแนนกกอกด้วยนะคะทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ ลาแล้วนะคะ